มาใหม่วิสวย ฉันถ่ายรูปเรียบร้อยอุ้ยมีรูปกวาง2อันอ่ะต้องถ่ายรูปเนี่ยขวา เขาบอกว่ายินดีต้อนรับ2026เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันปะ2026เขาทำไมเขียนเป็น5เขาเขียนผิดเหรอ อุ้ยมันเป็นสีมันสวยอ่ะ กวางเห็นปะ เขาตกแต่งกวางเขาตกแต่งด้วยกาวมั้งปะ ตรงนี้สวยถ่ายรูปก่อน โอเครูปเดียวพอ สวยมาก อุ้ยเห็นปะตรงนู้นมีการติดไฟแดงอ่ะ นั่นอ่ะ ไฟแดงไฟเหลืองแล้วก็ไฟแดง เอ้าไฟไม่ติดหรอเสียดายเลยอ่ะ นี่อาจจะเป็นไฟสีชมพูมั้ง อุ้ย Happy Tape Your 2026 Happy Tape Your 2026แปลว่าเข้าสู่ปีใหม่ปี 2026 เห็นมาตรงนู้นเป็นร้านญี่ปุ่นนะ นี่ งานร้านญี่ปุ่นยาฮูเห็นปะยาไม่ใช่ดิ มายูมายู มายูค่ะทุกคนมายู เป็นร้านญี่ปุ่น ถือว่ากิจกรรมคริสต์มาสมันดีมากอุ้ยดูดู ถ่ายสองรูปพอ อันนี้อะไรอ่ะ เขาจะทำให้หอนาฬิกามันไอ้นี่เหรอ โอ้ยเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ ถือว่าจริงด้วย ประมาณนี้ประมาณ 6:45 น. 6 โมงเย็นไม่ใช่6 โมงเช้า6 โมงเย็น โอ้ยมีการเสียบไฟต่อเนื่องเห็นปะ เสียบไฟต่อเนื่องอ่ะอุ้ยกล้องไฟชัดมากเลยอ่ะ เพราะฉันใช้เป็นแบบ1080โอ้ยสูงเกินอุ้ยไม่ดวงจันทร์ด้วยเห็นปะ ไม่เต็มดวงเลยอ่ะ น่าจะเป็นพระจันทร์เสี้ยวทุกคนตรงนู้นมีดาวด้วยอ่ะ3 5 5ดวงอ่ะ เอาตรงเอาขึ้นก็มีนี่เอาขึ้นก็มี เขาตกแต่งให้มันสวยมากเลยเนาะต้นมะพร้าวตกแต่งอ่ะ
พี่มานั่งอุโมงค์นี่เร็ว
เนี่ยถ้าไม่เห็นก็นี่
อุโมงค์เนี่ย
อะไรอ่ะโอ้ยไง อุโมงค์มันสวย ขอทุกคน ขอตรงนี้ค่ะ อ้าวแล้วก็ไปถ่ายรูปโอเสร็จเลย เย้ฉันถ่ายรูปโอ2026 ปีใหม่ค่ะทุกคน
น้องใหม่ออกมาลูก
แล้วทำไมอะไรมันหลุดเต็มเลยเนี่ย
ได้ไหม
ไป ฉันว่ากลับบ้านแล้วมั้งแต่ยังไม่อยากกลับบ้านอ่ะอยากไปต่ออ่ะ เฮ้ยแล้วเขาจะมาหรือเปล่า ดีมากอะ ว้าว โอ้ยมีรูปคริสต์มาสโผล่ขึ้นมาเลยนะ สวยมากอะ คริสต์มาสโผล่ขึ้นมา แต่ฉันเป็นผู้ชายแต่ว่าฉันน่ะถนัดผู้หญิง อันนั้นเป็นร้านญี่ปุ่นมีคนเข้าไปในนั้นด้วยนะเห็นปะมันมีคนอยู่ในนั้นอะ อ๋อไม่ใช่คน แต่กระจกมันเป็นกระจกสะท้อนมันก็เลยเห็นคนอยู่ในนั้นคนน่าจะเดินข้างนอกมั้ง ตรงนี้เหมือนตัวเมืองเลยอะที่จริงไม่ใช่หรอก ไป โอ้จะได้ไปอ้าวไม่ได้ อยากขึ้นไปขับจักรยานอะ เดี๋ยวฉันไปขับเดี๋ยวฉันจะส่งหน้าตายิ้มไป เดี๋ยวจะเอารูปเขามาให้ดูค่ะทุกคนแต่ว่าไม่ได้หรอกว่ามันไม่เห็นคือแม่ฉันต้องเอารูปฉันไปถ่ายเดี๋ยวจะเห็น ทุกคน ว้าวสวยอะ หรือว่าอันที่ฉันถ่ายคลิปอะฉันถ่ายตรงรอบทุกทิศทางฉันก็ว่าอยู่ทำไมซูมไม่ได้ มีรูปหัวใจด้วยอะ อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรูปโออันนี้เป็นรูป อันนี้น่าจะเป็น ที่พ่นพุ่งขึ้นมาปะ เนี่ยมันมีผงเต็มไปหมดเนี่ยจะเป็นน่าจะใช่นะ อุ้ยอ้าว หกจริงๆมันเป็นแบบเนี้ย
รู้จักเขาตอนไหนอะ
เนี่ยมันโดนดินมันก็เลยเป็นเหลี่ยมๆปะ อุ้ยถ้าใกล้สายไฟไฟช็อตแน่ เนี่ยก็เสียบไฟต่อเนื่องอะ เหมือนไฟน่าจะไม่พอมั้งก็เลยเสียบไฟต่อเนื่องจะต่อเนื่อง อุ้ยก็ใช้ iPhone เห็นปะ iPhone รุ่นโปรด้วยนะมากกับ Pro Max อะ น่าจะเป็น iPhone 16 มั้งไป โอ้ย นานไหม อีกนานไหม จะมาโดนซ้ำอีก เมื่อกี้มันมีเพื่อนน้องใหม่ด้วยไม่ใช่หรอ
มาแล้ว
มันต้องมีฉันด้วยนะ เป็นการถ่ายรูปครอบครัว อ้าว น้องใหม่ไม่นั่งแต่ไปอยู่ในนั้นแทน ตรงในนั้นมีผีเฮ้ยผีเสื้อขยับนะ ผีเสื้อขยับได้ด้วยมันบินได้ด้วยอ่ะเขาน่าจะเปิดที่ควบคุมมั้งโอ้ยนี่บ้านฉันก็มีนะ
ไปดูพี่พูด
สวยมากอ่ะ โอ้ยเอาเพื่อนน้องใหม่เหรอ เอาเพื่อนน้องใหม่ที่เกาะจันทร์ทำไมไปอยู่ที่พนัสอ่ะ อ้าว อ้าวเด็กร้องไห้ <laughs> เด็กร้องไห้อ่ะ <laughs> เอานี่ไงอันนี้แน่เลยที่มันเป็นแบบ มันก็มีเนี่ยเห็นไหมมีปุ่มตรงนู้นเต็มเลยอ่ะ
ได้ไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมคะคนสวยเขาบอกเพื่อนเขาบอก
ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน
อ๋อเพื่อนเขา
อุ้ย โอ้ย เจอเพื่อนเฉยเลยอ่ะ
ไหม จำได้เปล่า
ค่ะทุกคนขาดเมื่อไหร่ขาดไป จะมาขาดซ้ำอีก
วิ่งจับ
ตัวนี้เป็นตัวเมืองอุ้ยมันติดไฟแดงนานขนาดนั้นเลยเหรอ มา200 วิแล้วนะ อ๋ออาจจะเป็นสีเขียวก็ได้ อันนี้กี่แยกเนี่ย อันนู้น2แยก อ๋อเราไม่เห็นอันนี้3แยก4แยก5แยก6แยก มี6แยกอ่ะทำไมมันเยอะจังอ่ะ โอ้ยเราก็ใช้ก็จะเป็นรูปซัมซุง A55 ไม่ก็ A54 อ่ะแล้วไม่ก็ A34 ไม่ก็ A55 54ไม่น่าใช่ A56 กับ A36 เนาะเพราะว่ามันมีตัวเหลี่ยมๆแบบบังคับอ่ะ อ้าวถ่ายไม่ทัน ไม่ <laughs> เป็นไรหรอก ถือว่าไม่ได้ถ่ายรูปเยอะ หรือว่ารูปที่ฉันถ่ายไว้เฮ้ยอยากถ่ายอ่ะ น้องใหม่ไปนั่ง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกัน
นั่งแล้วเดี๋ยวจะถ่ายกับน้องใหม่
เออนี่ก็ตอนถ่ายของน้องใหม่นะคนเดียวตอนนี้ถ้าถ่ายน้องนั่ง3คน โอ้ยมันไม่เห็นคนอ่ะ มันมองด้านหลังอุ้ยเขาใช้ Galaxy Flip เขาใช้ Galaxy Flip น่ะ
น้องไหมมาเรียนที่นี่ด้วยเหรอ
เขาใช้ลูก Galaxy Flip อ่ะมันเป็นโทรศัพท์พับได้ใช่ปะ
ไหนมาเที่ยว
เขาใช้โทรศัพท์พับได้โอ้ my god
ถ่ายรูปเนี่ย
เกิน อะไรขนาดนั้นน่ะ
ยืนเนี่ย
อะไรขนาดนั้นน่ะ
เห็นไอ้นี่มันบอกว่า
คน
จะไปดูกับข้าว
นี้ไม่รู้จักไม่เป็นหรอก โอ้คนนี้ก็เป็นเพื่อนกันเหรอ ถ่ายรูปกันอะ
ไปไหน
ก็ถ่ายไปกล้องด้วยเห็นปะไม่ได้ถ่ายไปโทรศัพท์ อันนี้เป็นรูปพระเยซูนี่ศาสนาคริสต์ พระเยซูอุ้ยเฮมี่ เดี๋ยวถ่ายรูปทวนเข็มนาฬิกาด้วย ถือว่าตรงนี้เป็นที่เที่ยวที่ยอดนิยมมากว้าว เราว่ามันสิ้นสุดแล้วนะอุ๊ย ของใครอ่ะฟรี ของใครอ่ะ ให้ฟรี เจอฟรี
ได้เพื่อนแล้วได้เพื่อน อุ้ย
ฟรี
เสื้อมัน
อุ้ยเขาใส่นี่นะลูก อุ้ยสวยมาก อุ้ย
สวยไหมจ๊ะสวยอ่ะสีสวยอ่ะ
เท่สวยอ่ะ
ผีเสื้อมันกับพี่ บินได้ดิเจ๊
เห็นไหมเขาใช้รุ่นฟลิปอ่ะ เขาถ่ายคลิปอ่ะถ่ายคลิป
น้องไหมผีเชื่อ
ผีเสื้อขยับได้ว้าว
นี่เจ๊ไก่อ่ะ
เห็นไหมรุ่น Galaxy Flip
ตามฉันดีกว่า
มันเป็นรุ่นที่พับได้แล้วทำไมเขาชอบซื้อรุ่นพับมาน่ะ อันนี้เป็น iPhone แน่ๆเลย ไป
เมื่อไหร่มันจะยอมไปเลยนี่กับข้าวจะหมดก่อนนะเนี่ย
เขาใส่เคสใสแต่ว่า ถือว่ามันสวยมากอะ ดีมากสวย แบบมโหฬารสุดๆ
ไม่ได้แต่เขาไม่ได้ ข้าวก่อนลูก เดี๋ยวเขามา มาใหม่ไป เดี๋ยวเขามา เออ
ผีเสื้อสีชมพู ว้าว
นี่ก็จะไป
บินได้ด้วยบินได้ข้างบนก็ด้วยบินได้ด้วยเขาน่าจะเสียบสายไฟมั้งแล้วก็ข้างบนอ่ะทุกคนมันจะเห็นสายไฟอ่ะเต็มไปหมด มันได้เป็นสายไฟต่อเนื่องเต็มไปหมดเลย ไข่ของใครอ่ะขนมไข่มุกอ่ะ กินก็ไม่ทิ้ง แล้วก็มาเกะกะจนมันเสียเนี่ย เห็นปะสามถ้วย ไม่อยากกลับบ้านอ่ะอยากอยู่อ่ะ
เอาผีเสื้อติดหลังไปด้วยเนี่ย
เนี่ยเฮ้ยสีชมพูบินได้ด้วย
เอาผีเสื้อติดหลังไป
บินได้แต่สีชมพู แล้วเขาติดสายไฟเห็นนะ เขาเปิดเพลงแดนนี่เหรอ ค่ะทุกคนขาดไม่ไหนขาดไป มันไม่รู้จะต้องโค้ด แล้วถ้าอุณหภูมิติดลบอ่ะหิมะตกแน่ๆเลย ค่ะทุกคน แต่ตอนนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่ อากาศหนาวอ่ะ เพราะว่ามาตอนกลางคืน ไม่มียุงด้วยเพราะว่ามีแสงแดดเยอะๆ
จะได้กินไหมกับข้าววันนี้ไม่ได้กินหรอก
ถ่ายรูปเรียบร้อยป่ะ ถือว่าฉันถ่ายรูปไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าฉันสามารถปรับแสงให้เป็น สูงขึ้นได้ ว่าวันนี้อ่ะฉันไปทำงานฉันได้กินปีใหม่ด้วย เฮ้ยวันนี้เหมือนฉันได้ดวงดีอ่ะเยอะมากเลยอ่ะทั้งไปเที่ยวทั้งได้ของดีเยอะแล้วก็อะไรไม่รู้อ่ะ ปีใหม่ได้เยอะมากดวงดีมากอ่ะถือว่าดีเนาะ แล้วถ้าดูช่วงมาฉันจะทุบโทรศัพท์แตก อ่ะอันนี้ฉันได้โทรมาละ <laughs> ถือว่าโทรศัพท์ไม่ได้หล่นจริงนะฉันทำเอามือทำหล่นมาปลอม <laughs> กลายเป็นว่าโทรศัพท์หล่นจริงแต่จริงๆมันปลอม อ้าว แล้วเอาอ๋อนี่ไง นึกว่าจะหายไปไหน ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอไปที่อื่นได้ไหมอะเช่นไปเที่ยวอะ เกี่ยวกับตอนกลางคืนค่ะทุกคน ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะ 12 นาที ว้าว เหมือนการจับเวลาเลยอะ12 นาทีแล้วอะนานเนาะ นาน แต่อยากให้มันอ่านไปชั่วโมงอะมันจะได้นานกว่านี้ อันนี้เพิ่งครึ่งนึงเองอะ ทุ่มนึงละยังไม่4 ทุ่ม กลับไปนอนทำไมอะไม่กลับไปเที่ยวต่ออะอยากไปเที่ยวต่ออะถ้าเป็นฉันฉันจะไปเที่ยวทุกวันเป็นไรมากปะ ปะไป ไป ตรงกลางคริสต์มาสสวยมากเลยปะ มันใหญ่แบบมโหฬารมากอะ เขาทำไงให้สูงขนาดเนี้ย แล้วนี่อะไรอะเขาเป็นสาย ที่ขึ้นไปในทวนเข็มนาฬิกา อ้าวเอาลูกมันหาย เอาลูกหายไปไหน เอา ลูกหายไปไหน ทุกคนลูกหาย เอานั่นไงโอ้โหเขาว่าอยู่หายไปไหน ไปเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกัน โอ้ยห้ามชนพี่เขานะ ไม่ได้ชนด้วยอ่ะ มาถ่ายรูปกัน เห็นไหมเขาใช้รุ่นฟลิปอ่ะเป็นรุ่นที่แบบว่าพับได้เป็นแบบว่าพับ ครึ่งครึ่งอ่ะอ้าวแล้วจะถ่ายรูปที่สองเป็นรูปที่แบบว่า เป็นรูปยกน้องอ่ะ อ่ะเป็นรูปที่ไม่โดนละสำเร็จ เฮ้ยรถมันไปเยอะเนาะ เห็นไหมรถมาเต็มไปหมดเลยอ่ะ นี่ไม่ดูไฟสวยดีมากเอาแล้วซอยไงอ่ะอ๋อซอยนี้แค่เป็น TTB อ่ะ TTB อุ้ยอันนี้เป็นบ้านว้าวอ้าวแต่มันกลายเป็น ร้านค้าสะดวกซื้อเต็มไปหมดค่ะทุกคน ตัวนี้คือตัวเมืองไงเมือง พนัสไงคือเมืองพนัสนิคม มีร้านญี่ปุ่นไหนปะ ร้านญี่ปุ่น ไม่น่าใช่ ฉันไม่แน่ใจว่าร้านญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ก็ร้านจีน จริงๆอ่ะจีนอ่ะมันชื่อเริ่มต้นมันจะเป็นชอช้างไม่ก็สอโซ่แล้วก็ชอชิงค่ะทุกคน เช่นฉงชิ่งอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าภาษาจีนน่าจะเป็น อันนี้ไม่ได้อ่านว่ายาฮูนะมันอ่านว่า มายุค่ะทุกคนมายุ มายุนะว่ามายุ เฮ้ยไม่อยากกลับบ้านอ่ะอยากอยู่อ่ะที่อะไรอ่ะ ไม่อยากแตะอ่ะฉันเกือบแตะแหละ กลัวไฟช็อต ถ้าไฟช็อตจะดุ้งแน่ นี่เห็นไหมลูกมันก็ยังไม่กลับ ลูก
เขาไปซื้อกับข้าวเขากลับแล้ว
ลูกไม่อยากกลับบ้านเห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นการขอร้องเราไม่อยากกลับบ้านไปไหนมากปะ ปะ
เออสวยว่ะ
ปีที่แล้วฉันก็มานะแต่ฉันไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า ไม่ได้มากับ แบบเนี้ย มันมากับอย่างอื่น เห็นไหมบอกให้กลับบ้านอ่ะมันก็ ไปแล้วน่ะ เอ้า น้องใหม่ไปไหนอ่ะเมื่อกี้มันเดินตรงนี้ไม่ใช่หรอ เอ้าน้องใหม่หายไปไหนอ๋อนั่นไงนู่นน่ะ มันกำลังวิ่งอยู่ในปราสาทอ่ะ เอ้า ฉันพูดเหยียบดิน ตรงนี้เป็นดินเหรอฉันพูดเหยียบดินอ่ะ พูดเหยียบดิน โอ้ยดูว่าดินโดนเหยียบถาวรเลยอ่ะ
ฝากคนนึงนะ ไม่ยอมกลับเลย เด็กมันเจอกันมันสนุกสนานนะ
ปะ
กินอาหารจานเดียวแล้วกันไม่ต้องดูแล้วกับข้าวอย่างนี้
เรื่องนี้มันตลกมากอ่ะ
ไปตลาดนัดที่วันกับข้าวก็เหมือนเดิมแล้ว ร้านไหนขายอะไรรู้หมดอ่ะ ก็เลยไม่ได้อะไร
ไป ลูกโดนตีอ่ะเพราะว่าไม่ฟังแม่เป็นอะไรมากปะ แต่ว่าฉันน่ะโดนทำเป็นส่วนตัว อันนี้แม่ฉันแต่ว่าให้ทำเป็นส่วนตัวได้ด้วยอ่ะ ส่วนตัวเช่นถ่ายรูปด้วยตนเองอะไรแบบนี้ปะ ก็มวลมีเมฆแบบนิดนึงอ่ะถ้าไม่เห็นก็ เปิดแสงเอา
เสียงดังอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วถ้าปรับต่ำลงอ่ะ อุ้ยมืดไม่เห็นเลย iPhone นั่นไอโฟนรุ่นพัท น่าจะ15พัทมั้งหรือไม่ก็14พัทค่ะทุกคน14ไม่ก็15พัทอะเป็นรุ่นใหญ่ๆเพราะว่า13พัทเป็นอันเล็ก รุ่น iPhone เห็นปะเห็นไหมรุ่น Apple อะ Apple iPhone เนี่ย เห็นไหมน้องใหม่ไม่น่าเจอเพื่อนเลยไม่สนุกสนานเลยอะเป็นเลยมากปะ ปะไป
ยังอยู่ในโดม
แล้วถ้าเกิดว่า ฉันมาทุกที่อาจจะเจอฉันก็ได้นะ แต่มันไม่มาทุกที่หรอกปะ ดีมากอะ นั่น ไปโน่นแล้ว อ้าวไม่ฟังแม่แล้วก็เล่นต่อ มันนั่นเล่นอีกแล้วน่ะแพ้อย่างน่ะ มาเล่นในปราสาทอะเนี่ยสนุกสนานเลยเพราะว่าเจอเพื่อนตัวเอง เห็นปะ มาเจอเพื่อนตัวเองอะค่ะทุกคนปะ เมื่อกี้อะแม่หนักสักนิดนึงนะแต่ว่า ไม่มีอะไรหรอกปะ เอาเข้าไปแล้วหนีได้เลย น้องเมย์กำลังเล่นกับเพื่อนอย่างสนุกสนาน แล้วขอข้ามก่อนจนกว่าจะได้กลับบ้าน ไม่รู้ว่ากี่นาที อ้าวไปแล้ว เขาจะกลับบ้านแล้วโอ้ my god อ้าว แล้วเราไม่ต้องร้องไห้แน่ๆเลยไม่ได้เจอเพื่อนอีกเลย เราต้องร้องไห้แน่ๆเลย เอาเราไม่ไปจับไฟเนี่ยมันก็ดูดหรอก ไฟดูดแต่บางครั้งไฟช็อต ฉันเคยโดนไฟดูดอยู่ตอนที่ฉันเอา อันที่ไปเจาะเตียงใช่ปะแล้วก็ตัวมันมีไฟอ่ะ เป็นอะไรมากปะ ปะไป ทุ่มหนึ่งแล้วว่าหายปะ แสดงว่าเขาใส่ทวนเข็มนาฬิกาจริงๆด้วย เป็นไฟอ่ะจนนาฬิกามันหมุน ไป ตอนนี้มาแบบว่าส่วนตัวสามารถเสียงดังได้ด้วย เพราะว่าคนพูดอะเยอะ ตรงนี้ไม่มีคนอยู่ ตอนนี้เราจะมาถ่ายรูปแล้วนะคะ ถือว่าน้องใหม่ยังไม่มาเลยอ้าว เขาไม่หายแสดงว่าเรา หลงแล้วแหละ แสดงว่าเราหลงแล้วมั้ง เราไปกับอาโมดีกว่า เอาเรื่องไปรอนู้นต่อเอานี่มาซื้อดื่มกันฮะ แล้วก่อนที่เขาจะดื่มไปซื้อ สะดวกอ่ะ อ๋อไม่ซื้อแสดงว่า น่าจะเดินผ่านเฉยๆ โอ้ยต้องรีบเดินนะไม่งั้นรถมา โอ้ยรีบวิ่งต้องมารวมกันเลยมีหมา
จับมือยายระวังรถ
มีหมาหมากัดแน่นอน หมากัดแน่นอนเลย เอาหมาไม่กัดหมาแก่แล้วเหรอไม่ใช่ของเรา3837ไม่ใช่ของเรา
ทีนี้จะเอาหลักเข้าข้างในเนาะ
ของเรา6988
รถนะลูก
TTB ธนาคาร แต่มันเขียนว่า TMB อ่ะ ทำไมมัน เขาเขียนผิดเปล่า TTB มาจากไหนอ่ะ เอา T ตัวที่สองอ่ะเปลี่ยนเป็น M เลยเห็นผิดมั้ง พิมพ์ผิด นี่เป็นร้าน ออกขนตา อุ้ยแมวน่ารักอะ แมวสีเหลือง แมวสีส้มนั่นแหละ เล่นน้ำตัดผม อุ้ยเครื่องตัดผมนี่เป็นทรงอะไรอะ ตัดผม แล้วทำไมไม่มาตัดผมเลยอะ อุ้ย เกือบ เมื่อกี้เป็นอย่างตะแคง อุ้ยมีคนมาแล้วต้องรีบเดินต้องรีบเดิน หมาใครขู่อ่ะ หมาขู่หมาเห่าหมาเห่า เราจะกลับบ้านแล้วว่า งั้นถ้าเราไปเที่ยวต่อหรือเราจะมาถ่ายต่อนะถ้าเรากลับบ้านก็ไม่ได้ถ่ายแหละ โอเคไปเจอกันนะบ๊ายบาย